อยากให้พี่กินแต่ของสีขาว ได้ครับ กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง
ยาว
นี่มันคือวุ้นเป็ด ไม้จิ้มอยู่ตรงนี้นะ ก็แอบคิดนะว่าทำส่วนไหนของเป็ด
โอ้
หอม ด้านในมีเนื้อมะพร้าวด้วย ไปลูกอมนมสีขาว อันนี้ชอบ ต่อไปมินิเค้กหน้ามะพร้าวอ่อน หู อันนี้เคยกินไม่เอาละ อร่อยอยู่นะ ไว้ช็อกโกแลต
วี โอ
หูด้านในมีช็อกโกแลตข้าวพอง
อืม
ต่อไปมัชเมลโล่สีขาว รูปหัวใจน่ารัก หูละลายในปาก งั้นขอแบบเต็มคำ
กินตามอิโมจินี้กันครับ
ได้เลย
ซูชิ หน้าไข่หวาน กินแล้วนะครับ
ต่อไปแคนตาลูป เนื้อช้ำเพราะอยู่ในตู้เย็นนาน ฮอทดอกปูอัดครีมวาซาบิ พอได้อยู่ สุดท้ายบลูเบอร์รี่ หวาน บางลูกก็อมเปรี้ยว อีโมจิแรกคือ
ซูชิหน้าสาหร่าย
กินแล้วนะครับ เทสโต้กลิ่นปู阿拉สก้า หอมปูอยู่นะ ว้าว阿拉สก้าของแท้ อมยิ้มขวดนม
รสสตรอเบอรี่
อารมณ์เหมือนย้อนกลายเป็นเด็ก ต่อไปเฟรนช์ฟรายใครกำลังหาหม้อทอดไร้น้ำมัน พี่แนะนำฟิลิปตัวนี้ ใช้ดีพิกัดใต้คอมเมนต์ ซอสหมด โรยเกลือแทนก็ได้นะครับ ได้อยู่นะ กดปุ่ม Super Thanks ตรงนี้เพื่อสนับสนุนกันได้ ขอบคุณครับ จุ๊บจุ๊บ